สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับช่องแม่จันน้องแพรวาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่จันจะพาเพื่อนๆเดินชมสวนบ้านคุณย่าน้องแพรวาค่ะ
ป้าไปไหนมา
เดินไปดูกบ
แม่จะเดินลงไปเที่ยวข้างล่าง ต้นไหนคะนี่
มังคุด
อันนี้ฟักทอง
อุ้มมะละกอตัวนั้นแม่
ฮะ
ลูกก้านสีม่วง
อ๋อ
มะละกออะไรวะ
มะละกอ
ก้านสีม่วง
มะละกอใคร
ของแม่เนี่ยอยู่ของใคร
อ๋อ
อันนี้ลูกใครนี่
เนี่ยแม่จะถามป้าอยู่นี่ มันคือลูกอะไร
มันคือลูกตะขบป่าหรือลูกบักเบน
มัน
ส่วนต้นกล้วยต้นนี้คือกล้วยตานีนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือต้นมังคุดค่ะ
คือจะกระจายให้บุคลากรทางการแพทย์ประมาณ 5 ล้านโดสตามเป้าหมายค่ะ นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติโฆษกกระทรวงสาธารณสุขชี้แจงว่าวัคซีนไฟเซอร์ล็อตบริจาคที่จะเข้ามาช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ ยังมีแผนฉีดให้กับบุคลากร
อันนี้ต้นผงชูรสนะคะ
ตามเดิมค่ะก็คือ 500,000 โดสไม่ได้ลดจำนวนลงตามที่โลกออนไลน์
อันนี้ก็คือลูกตำลึงค่ะ สีแดงแดงน่ากินมากเลยค่ะ ลูกขนุนบักมี่ค่ะอันนี้ ส่วนอันนี้คือต้นมะยงชิดค่ะ มะเขือยาวนะคะ ลูกยังเล็กอยู่เลยค่ะ
อุ้ยยังไม่หมดเลย อุ้ย เออ
นี่ก็ลูกน้อยหนานะคะ นี่ต้นมะนาวนะคะ ลูกดกมากเลยค่ะ หล่นใต้ต้นเต็มหมดเลยนะคะ เสียดายมากเลย
โอ้ยไหลโอ้โหพ่ออย่าเอาลงมาเยอะ
ตอนนี้เด็กๆกำลังเก็บมังคุดกันอยู่นะคะ เก็บกันสนุกเลยค่ะ
โอ้ยจุกหลังหนู
<laughs> โดนหลังพี่น้ำเลยเหรอ
พ่อเอาออกมาตรงนี้ดีกว่า
เก็บได้แค่นี้ค่ะ วันนี้เตรียมเอาไปล้างกินกันนะคะ ตอนนี้เราก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แกะพร้อมกินกันเลยค่ะ หวานมากๆเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่จันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ